มีคนถามบ่อยนะครับว่าอยากจะเรียนภาษาอังกฤษให้ได้ผลนั้นจะต้องทำอย่างไร ที่จริงแล้วมันก็มีหลายวิธีมากๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษได้แบบสนุก แล้วก็ง่ายแล้วก็เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงนั่นเองครับ แน่นอนครับบางท่านอาจจะชอบเรียน grammar เพราะว่าสมองของตัวเองนั้นมีสมองซีกซ้ายที่แข็งแกร่งอ่าถ้าชอบก็จัดไปเลยครับ ส่วนบางคนไม่ชอบเรียนแบบ grammar เพราะรู้สึกว่ามันหนักและน่าเบื่อและทั้งยากและเยอะจนเกินไป มันก็มีการฝึกและการเรียนภาษาอังกฤษอีกหลากหลายวิธีนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็จะได้ยินดูหนังฟังเพลงดูคลิป YouTube เป็นต้น แต่วันนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมาเสนออีกหนึ่งเทคนิคที่ผมว่ามัน work มาก ๆ เพราะว่าตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับเราจะมาส่งเสริมการเล่น quiz นะครับผมเป็นพวก quiz หรือเป็นเกมโชว์ภาษาอังกฤษที่ทำให้เรานั้นสนุกในการได้ทายในการได้ท้าประลองความรู้ของตัวเอง และหลายครั้งเราอาจจะตอบผิด หรือไม่รู้คำตอบ แต่พอเราตอบผิดแล้วเรารู้ว่าเราตอบผิด หรือพอเราอยากจะตอบแต่สมองบอกไม่มีคำตอบอันนี้นะครับ สมองเนี่ยนะครับมันก็จะหลั่งสารหนูอยากรู้ออกมาเนี่ยนะครับ ให้เรานั้นอยากจะรู้เหลือเกินว่ามันคืออะไร และพอเราได้สนองตัณหาของสมองที่มันอยากจะรู้มากๆว่าไอ้คำตอบอันนี้ที่เราตอบผิดหรือที่เราตอบไม่ได้ แต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะตอบได้คืออะไร เชื่อไหมครับว่าคำตอบนั้นมันก็จะเข้าไปเนี่ยนะครับประดับปากและปัญญาของคุณอย่างถาวร ชนิดที่แบบฝังในแล้วก็ฝังใจแล้วก็ฝังลึกลงไปเลยทีเดียวนะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างนะครับของ Conversation Quiz Night นั่นก็เป็นคลาสใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในเดือนพฤษภาคมและในเดือนมิถุนายนนี้เป็นคลาสออนไลน์ทุกๆ คืนนะครับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสจันทร์อังคารจะเป็นสำหรับ beginner และพุธพฤหัสจะเป็นสำหรับ intermediate อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งคิดว่าเราจะมาขายคอร์สนะครับเรามาเล่นกันก่อนดีกว่านะครับมาดูสิครับว่าคุณจะตอบคำถามที่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจาก Conversation Quiz Nights หรือเกมที่ผมนั้นจะมาถามนะครับนักเรียนหรือเพื่อนๆในคลาสหรือแม้กระทั่งในคลิปในเพจของเรานั่นเองครับอ่าถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาดูวลีที่มีคำว่า take นั่นเองครับนั้นนะครับถ้าใครเคยเล่นเกมเวทีทองฮะเวทีทองคืออะไรล่ะครับนู่นไปถามพ่อไปถามแม่นั่นเองนั่นนะฮะหรือไปถามป้าหรือน้าหรือลุงหรือปู่หรือยายหรือย่าเขาน่าจะรู้จักนะครับเมื่อก่อนนะครับจะมีเกมโชว์ที่ชื่อว่าเวทีทอง ซึ่งมันก็จะเป็นเกมโชว์ที่มันจะมี สิบคำที่ใน สิบคำนั้นหรือ สิบ วลีนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีคำคำหนึ่งที่จะเป็นคำแกนหรือคำกุญแจ และมันก็จะมีวลีต่างๆ ที่จะมีคำคำนั้นอยู่ในคำตอบนั่นเองครับเรามาลองดูดีกว่านะครับวันนี้เราจะมาดูหมวด take วลีที่มีคำว่า take เป็นภาค beginner เพราะว่าสำหรับคลาสของผม หรือแม้กระทั่งเกมที่ผมกำลังเขียนขึ้นมา เป็นทั้งบอร์ดเกม อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับ หรือเป็นเกมออนไลน์ก็ไปดาวน์โหลดกันมาเนี่ยนะครับ เราจะมีแบบเวอร์ชัน beginner และเวอร์ชัน intermediate นั่นเองครับ
Okay.
แบบง่ายหน่อยแล้วก็ยากหน่อย วันนี้เรามาลองดูเนี่ยนะครับ สิบ วลีภาษาอังกฤษที่มีคำว่า take แบบ beginner นั่นเองครับ อันดับที่ หนึ่ง ไปเดินนั่นเองครับอ่าไปเดินครับฮะ walk ฮะไม่ใช่ครับ walking อ้าวเฮ้ยไม่เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเหรอครับ ผมบอกแล้วครับว่าวลีที่มีคำว่า take นั่นเองครับ ไปเดินกันสักหน่อยเราไปเดินกันหน่อยไหมภาษาอังกฤษคืออะไรครับ take a walk ถูกต้องครับ take a walk ก็คือไปเดินกันดีกว่า สองครับก็คืออะไรฮะ หลับสักงีบครับผมอ่าอะไรนะครับ take sleep ไม่ใช่ครับ take a sleep อันนั้นมันจะหลับยาวเลยไหมนะครับหลับสักงีบเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นมามีแรงนะครับ หรือที่เขาจะชอบเรียกว่านอนเอาแรงหมายถึงนอนเอาแรงใส่ตัวนะครับ ไม่ใช่ไปนอนทำอย่างอื่น take อะไรครับ take a nap นั่นเองครับ ถูกต้องนะครับ อันดับที่สามเนี่ยนะครับก็คืออะไรครับก็คือเวลาเราเนี่ยนะฮะจะเอาอาหารกลับบ้าน <laughs> เอาอาหารกลับบ้านเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าอะไรครับนี่เนี่ยนะฮะอะไรนะครับ take away ไงเข้าใจไหม take away นะครับ take away ก็คือเอาอาหารกลับบ้าน แต่อยากจะบอกนะครับว่าให้แน่ใจนะครับ ผมเคยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะพี่น้องชาวไทยอยากจะเอาอาหารกลับบ้านเนี่ยนะครับ ก็เลยบอกกับพนักงานเสิร์ฟสั้นๆครับ uh, this one take away นะครับ this one take away พนักงานเสิร์ฟที่อเมริกาก็เข้าใจว่าให้เขาเอามันไปแล้วก็เอาไปเททิ้งนั่นเองครับ ดังนั้นก็ต้อง make sure นะครับว่า take away นั้นไม่ใช่แปลว่าเอาไปไกลๆ แต่แปลว่าเอาอาหารกลับบ้านนั่นเองครับ อันดับที่ สี่ ครับผมก็คืออาบน้ำครับอ่าง่ายๆนะครับ เห็นไหมฮะในเวอร์ชัน beginner มันง่ายมากนะครับ แต่อยากจะบอกนะครับว่าสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ หลายคนก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรใช่ไหมหรือเหมือนจะรู้แต่รู้ไม่จริง หรือเหมือนจะรู้แต่ลืมแล้วนะครับ take a shower หรือจะใช้ take a bath ก็ได้นะครับ บางคนไปออก take a shower อืมนะครับ take a shower หรือ take a bath นะครับ ก็คือ verb to อาบน้ำนั่นเองครับ
Okay.
ต่อไปนั่นนะครับ อันดับที่ ห้า ก็คือถอดนั่นเองครับอถอดเลยถอดเออนะครับนึกว่าอยู่ที่สถานที่ที่นะครับ ก็ถอดคืออะไรครับถอดนะฮะคืออะไรครับ take off นั่นเองนะครับนะคำว่า take off เนี่ยนะครับก็มีหลายความหมายนะครับ จะแปลว่าถอดเสื้อถอดรองเท้านะฮะ take off จะแปลว่าเครื่องบินก็จะขึ้นใช่ไหมครับ หรือ take off เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะผมแถมอันนึงนะครับก็คือ take a day off ก็จะแปลว่าลาหยุดสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมหรือว่า take นะครับผม a few days off เนี่ยนะครับก็คือลาหยุดสัก สองถึงสาม วันเป็นต้นนั่นเองเนี่ยนะครับส่วนแน่นอนครับก็คือ
Okay.
take off ก็จะแปลว่าลาหยุดได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ take อะไรเอ่ยก็คือ verb to สอบนั่นเองครับอ่าเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ take a test ใช่ไหม take a quiz หรือแม้กระทั่งถ้าสอบใหญ่ก็เป็น take an exam นั่นเองนะครับ take an exam เห็นไหม take an exam นั่นเองครับ ง่ายมากเนาะ อันดับที่เจ็ดเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ก็คือเรามาพักสักครู่ดีกว่าครับ พักสักครู่ พักสักนิด มาพักผ่อนสักหน่อยนั่นเองครับ take อะไรครับอ่าอะไรนะ take a rest อ่ะก็ก็ได้นะครับ take a rest ก็คือไปพักผ่อนนะครับ แต่ถ้า take a rest มันจะแปลว่าไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ take อะไรเอ่ย พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาใหม่ take a break ใช่ไหมครับ take a break ก็คือพักสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับแต่อย่าเพิ่ง take a break นะครับ เรายังไม่จบ เหลืออีก สาม ข้อครับผม ข้อที่ แปด ก็คือนั่งแท็กซี่ไปนั่นเองนะครับ หรือนั่งแท็กซี่มา ถ้าเราแปลตรงๆก็ sit taxi go Sit taxi come นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ใช้ยานพาหนะอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใช้ take ใช่ไหม take a taxi take a bus นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ take a train นะนั่นนะครับ so take a นั่นนะครับ ยานพาหนะ โอ้ยง่ายเหลือเกินนะครับ คุณผู้ชมครับ ข้อที่เก้าเนี่ยนะครับก็คือเชิญนั่งนั่นเองครับอ่าเชิญนั่งอ่ารู้จักไหมครับ sit down sit down please อ้าวเฮ้ยนี่เราถึงข้อ เก้า แล้วนะครับ คุณยังจะใส่วลีที่มันไม่มี take อีก take อะไรเอ่ย คือ verb to เชิญนั่ง have a seat อ้าวแล้ว take ผมไปไหนแล้ว take a seat please นั่นเองนะครับ take a seat please นะครับ ก็จะแปลว่าเชิญนั่งเลยนะครับ ดีกว่า sit down please ตั้งเยอะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือ take อะไรเอ่ย คือยึดครองหรือเข้าไปยึดครองนั่นเองครับ อืมอ้าวอ้าวยังไม่ตอบไปแล้วครับเอาตอบไปเหรออ๋อขอโทษครับ take take อะไร take take over นั่นเองใช่ไหมครับ จะไปเข้าไป take over ใช่ไหม take over แล้วก็ใช้ทับศัพท์บ่อยนะฮะ ในภาษาไทยใช่ไหม so take over ก็จะเป็นอะไรครับ ก็คือเข้าไปยึดครองหรือว่าเข้าไปยึดนะครับมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเราใช่ไหมครับ มีอีกหนึ่ง take นะครับ ที่ผมว่ามันก็ง่ายแสนง่าย เพื่อให้ดูนะครับว่าเออที่จริงแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเนี่ยนะครับอาแถมอีกหนึ่งข้อนะครับ เพราะว่าผมนั้นชอบแถมนะครับ นั่นก็คือ take อะไรเอ่ยก็คือถ่ายรูปนั่นเองครับ <laughs> เห็นไหมโคตรง่ายเลยเนาะ take a take a photo เออใช่ take a photo หรือ take a picture ก็ได้นั่นเองครับ <laughs> ถ่ายรูปเนี่ยเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยครับภาษาอังกฤษแล้วก็มีอะไรง่าย ๆ แบบนี้อีกเยอะนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ติดตามคลิปของเราต่อไปนะครับ
แถมอีกหนึ่งข้อนะครับแหมแถมเยอะจังเลย นั่นก็คือ verb to ชิงช่องก็คือฉี่และ verb to อึครับ take อะไรครับ take อะไร <laughs> แหมเห็นรูปแล้วก็ปวดเลยนะครับ take a pee ก็คือฉี่ take a poo หรือใส่ poop ก็จะแปลว่าอึนะครับ
แน่และแน่นอนครับ นี่ก็คือ Conversation Quiz Night คือตัวอย่างเลยนะครับของคำถามภาษาอังกฤษที่เราจะมาเล่นเนี่ยนะครับกับพี่น้องทุกท่านในคลิปนะฮะในเพจของเรา แต่ถ้าอยากได้แบบเต็มๆ อยากได้แบบเนื้อๆ อยากได้แบบเป็นคอร์สเลยเนี่ยนะครับ แบบเข้มข้นก็แนะนำนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนี้นะครับทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลาสองทุ่มถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับแต่วันเวลาอาจจะเปลี่ยนได้จากตารางที่ผมกำหนดไว้เพราะอาจจะมีงานเข้า อาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในชีวิตผมนิดหนึ่งผมเนี่ยนะครับจะมีคลาสออนไลน์หรือ Chris English Online Course of the Month คอร์สใหม่เนี่ยนะครับของเดือนพฤษภามิถุนาที่มีชื่อว่า Conversation Quiz Nights สำหรับ beginner นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเราจะทำสองอย่างตามชื่อคอร์สนะครับก็คือ conversation เราก็จะพูดคุยนะครับสนทนานะครับกับคนที่มาเรียนกับเราโดยเฉพาะคนที่เข้ามาใน Zoom และผมเองนะครับก็จะมีการสนทนานะหรือสอนวิธีการสนทนาในหลากหลายหัวข้อหลากหลายเรื่องราวสำหรับแก๊งที่เป็น beginner หน่อยเนี่ยนะครับแต่ที่เป็นไฮไลท์นะครับคือ เราจะมาสอนนะครับทั้งศัพท์สำนวนวลีและรูปประโยคนะครับที่เอาไปใช้บ่อยๆ ในการสนทนาไม่ว่าจะเป็นสนทนาที่ทำงาน และสนทนาในสังคมทั่วไปสำหรับนักเรียนมือใหม่ๆ ที่ไม่ยากจนเกินไปที่จะไขว่คว้ามาเป็นของเรา อย่างเช่นตัวอย่างของนะ phrase ทั้ง สิบ phrase ก็คืออย่าลืมนะครับ phrase ก็คือวลีที่แปลว่าชุดคำที่มีความหมายเฉพาะ แต่ค่อนข้างจะแปลได้ตรงๆตามสิ่งที่เราเห็นนั่นเองนะครับแน่นอนครับวันนี้เพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ อาจจะรู้สึกว่ามันง่ายไปเปล่าคะคุณคริสคะคุณก็อย่าใช้นะครับวิจารณญาณหรือระดับมาตรฐานของคุณตัดสินสิครับเพราะยังมีชาวไทยอีกเยอะที่ได้ประโยชน์จาก phrase หรือวลี สิบ วลีนี้ที่มีคำว่า take นะครับ แต่ถ้าคุณนั้นอยากจะมาทดลองนะครับว่าคุณนั้นมีความรู้และชั่วโมงบินที่สูงส่งกับภาษาอังกฤษระดับ
Okay.
intermediate หรือเปล่า ในคลิปหน้าเราจะมาดู สิบ วลีที่ใช้คำว่า take แต่จะเป็นเวอร์ชันยากกว่าชุดนี้อย่างแน่นอนนะครับไปเจอกันในคลิปหน้าอ๋อและอย่าลืมนะครับ
Okay.
ถ้าสนใจสมัครคลาสก็รีบหน่อยนะฮะ เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มแล้วติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามสถานที่แห่งนี้ก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนคุณครูหน่อยคุณครูเนี่ยก็จะมีโอกาสด้วยนะครับ สอนนักเรียนได้ใน สาม อย่างก็คือทำคลิปทำคอร์สอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามี English Camp ด้วยนะครับกำลังจะจัดขึ้นในพฤษภาคมนี้ให้กับน้องๆ นักเรียนมัธยมคำถามแบบนี้การเรียนแบบนี้มีอยู่ในแคมป์ของเราด้วยนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับที่โรงแรม Ibis นั่นเองนะฮะสองวัน หนึ่งคืนสำหรับน้องๆ สิบสอง ขวบถึง สิบแปด ขวบนะครับอ้าวโอเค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 ไปแล้วไปแล้วอยากดู Intermediate ใช่ไหมไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ